หันบ่แล้วเนาะค่ะ โฆษณาลังเข้ามาเต็มเลย แอดบ่รู้สิแก้ไขจั่งใด เอาสั้นๆซะก่อน พอได้เห็นซะก่อน เวลาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เอา อันนี้ 517 คือเลขติดวันนี้นะคะ มื้อวานนี่เข้ารัวๆเลยค่ะ ผู้ใดรู้จักคอมเมนต์บอกแอดแหน่เด้อพี่น้องนะคะ เลขติดเมื่อวานนี้เข้าสามรอบที่ 517 เลยพี่น้อง มื้อนี้กะได้ 517 อีกคือเก่า เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แอดสิไปไวๆเลย เดี๋ยวมันจะตัดโฆษณาเข้ามาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะพี่น้อง ตัวนี้นะคะ เอาน้องตาได้ 0 กับ 3 มื้อนี้ นี่แหละค่ะพี่น้องแคปเอาเลยนะคะ แอดจะบ่อธิบาย มันจะบ่ทัน ของแอดมื้อนี้ก็คือตัวนี้นะคะ เว้าโดนบ่ได้เลย โฆษณาเข้ามาเสียบเลยค่ะ แอดสิเอาเข้าไปเฮ็ดอยู่ร้านเพิ่นกะบ่แม่นบ่ไปเฮ็ดเด้พี่น้อง ไปเฮ็ดมาเทื่อหนึ่งแล้วเด้ค่ะ บ่ผ่านบ่แล้วนะคะ อันนี้คือของเฮางวดที่แล้วเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาสูตรล่างเพียบเลย สิได้ลงบ่นี่พี่น้อง ของน้องตาได้ 5 กับ 6 เข้าแต่เลข 6 นะคะ น้องตาว่ามี 62 นะคะ ของเซียนสารคามหลุดเลย งวดที่แล้วของเฮาแตกสี่โตเลยค่ะพี่น้อง 1126 นะคะ 1126 แตกสี่โตเลย ไปเบิ่งงวดนี้นำกันเนาะค่ะ อันโฆษณาจะเข้ามาก่อน ลาวพัฒนาของน้องของเซียนสารคามวันนี้วาง 2 กับ 7 25 24 75 74 3 ตัว 672 ตัดเลนที่ 62 นำเด้อพี่น้องค่ะ ไปที่ของแอดนะคะ ของแอดมื้อนี้ชนกันนะ 678 346 68 พี่น้อง อันใดสิมา 6 ชนคักๆสิมาบ่นะคะ อันถามว่าแอดก็บ่อยากจับดอก มันชนหลายโพดเนาะ แอดบ่สู้ได้จักเทื่อเลข 6 เนาะค่ะพี่น้องนะคะ แอดสู้เลข 6 บ่ได้ ของน้องตาดีล่ะพี่น้องนะคะ แอดจับกะเด่นก็คือ 6 กับ 8 นะคะ 62 63 82 83 068 ตัดเลนได้ที่ 08 นำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ของน้องต้าวันนี้วาง 0 กับ 3 02 08 07 32 38 37 3 ตัวหางเดียวคือ 403 นะคะ 403 สิเดินให้ต่อบ่เนาะพี่น้องว่าบ่ค่ะ เดินให้ต่อแน่เด้อนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้พี่น้องเทียบนะคะ ให้แคปให้เทียบว่าซั่นเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาสามเซียนนะคะ ค่ะมันตัดไปเลย แอดก็สิไปลงเลยเนาะค่ะ โฆษณาอีหยังก็บ่รู้ จักแม่นอีหยังพี่น้อง เนาะค่ะ จะเป็นอีหยังเนาะ ปัญหาหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานแต่ละมือ ไปดูชุดเด่นล่างของเราเนาะค่ะ ชุดเด่นล่าง เทิงละสันเทิงเงาล่ะค่ะพี่น้อง มือนี้ได้1กับ3ที่สูตรนี้นะคะ ได้1กับ3นี่คือวิธีทำพี่น้อง6 3 18 8บวก3ได้11 1คือ1 1บวก2ก็ได้3ได้1กับ3เด่นล่างมือนี้ ชน3มาขนาดเลยเด้พี่น้องนะคะ บ่ชน3มาขนาดเลย ค่ะ2 3 4 4บวก4ได้10คือ0เอาว่ามันแอดเฮ็ดผิดบ่2 2 1เป็น2 2บวก2ได้4 2 2 4บวก8ได้8นะคะ8บวก4ได้12 2บวก1ได้3ถูกอยู่ค่ะพี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะชนกันแล้วที่เลข3นะคะ สูตรนี้นะคะ1กับ4นะคะคือขีดเนาะแอดสูตรนี้เป็นสูตรเลขติดรางนะพี่น้องเดินยาวมากเลย เกือบ10งวดแล้วแต่แอดบ่ได้คัดออกมาเนาะค่ะเกือบ10งวดแล้ว แต่มือแรงสิมีบ่032ถ้ามันเดินให้ต่อ มันมีสูตรเทียบชนของมันอยู่เด่นล่างแล้วแอดจะไป <laughs> งัดว่าซั่นไปคัดออกมาให้นะคะแอดจะไปคัดออกมาเทียบชนให้พี่น้องนะคะ ว่าถ้ามันชนแล้วมันสิมาบ่ชนแล้วบ่มาก็มีเนาะค่ะ ชนแล้วบ่มาก็มีพี่น้องชนเลข3 3สูตรนะคะ สูตรนี้คือสูตรเด่นล่างสูตรหนึ่งที่เดินยาวๆอันนี้คือวิธีทำพี่น้องกะไปบวกเบิ้งว่าแอดบวกถือบ่นะคะ เป็นตามาบ่นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคือวิธีทำ6 3 18 9 10 2บวก1คงที่พี่ได้พี่น้องคงที่มันอยู่พี่ได้1กับ2นะคะมันสิมาต่อบ่ต่อก็อยู่แล้วแต่วาสนาละเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็ได้3อีกชนกันที่3นะคะ สูตรนี้ เอาสูตรนี้แอดบ่ทันได้อันเฮ็ดอีหยังให้เล่าอยู่ตัวนี้บ่ทันได้ทาลิปสติกให้อยู่นี่พี่น้อง คัดออกมาไว้โอ้มันหลายเนาะพี่น้องเนาะแอดยอมรับว่าเอาสูตรลงหลายอีหลีอ๋อเขาหลุดนะคะ หลุดไป1งวดไปบน บ่รู้ว่าเป็นสูตรบนล่างเด้อนี่แอดก็บ่ได้เบิ่งคือกันถ้าบนล่างนี่ก็เข้ารัวๆอยู่นะคะ บ่เขียนหัวข้อไว้เนาะ ก็สิแม่นบนล่างเอาเป็นบนล่างโลดเนาะพี่น้องเนาะตู้เอาโลดเนาะค่ะ เป็นบนล่างได้9กับ0สิมาบ่นี่นะคะ บนล่างเนาะ นะคะ ได้9กับ0พี่น้อง อ๋อ เด่นล่างนี่ค่ะ เด่นล่าง โอ้ย อันนั้นเป็นวิธีทำเนาะค่ะ ก็ได้แอดก็บ่เปิดเบิ่งว่าก็ย้อนบ่ได้มีหัวข้อคือสิบ่มีหัวข้อซั่นเด้ค่ะ ได้9กับ0ทำมายาวๆเพิ่งหลุด2งวดพี่น้อง ได้9กับ0นะคะ เป็นสูตรล่างเด้อค่ะ ล่างอย่างเดียว ไปบนไม่เกี่ยวนะคะ แอดมันว่า0จะเกิดล่างมือนี้มันสิแมนบ่ สูตรนี้ก็คือล่างได้4กับ2นะคะ พี่น้องแคปเอา นะคะ สูตรล่างชนยาวๆก็คือเลข3นะคะ เลข3สิมาบ่ แอดฟันไว้อยู่ข้างล่างก็คือ3กับ0เนาะค่ะ สิแมนบ่พี่น้อง นะคะ ถ้าจะวิ่นล่างนี่3กับ0ไว้เลยสิแมนบ่ค่ะ มันก็มีเข่ามีหลุดได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ มันก็สามารถที่จะ บ่มาได้คือกัน ถ้าบอกไปตามสูตรเท่านั้นเนาะค่ะ อ๋อ เด่นล่างอีกชุดหนึ่งนะคะ ได้สูตรนี้ได้9กับ0สูตรเดินยาวๆแคปเอาค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ให้ฮอด8นาทีให้เด้อเหลือหน่อยๆนึง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง นะคะ สูตรนี้ยาวๆชนที่เลข3แล้วสูตรนี้ก็เด่นล่างเหมือนกัน สูตรนี้ได้7กับ0พี่น้องไปบวกเบิ้ง สูตรนี้ได้0กับ6นะคะ นี่ละวิธีทำ2 4 8 9 10บวก6ถูกต้องค่ะพี่น้องบ่ผิด3สูตรนี้ชนกันที่เลข0นะคะ สูตรนั้นชนที่เลข3รั่วๆเลยพี่น้องที่ล่างนะคะ0 3ล่างเม็ดเดียวตีพี่น้อง มันจังบ่ได้ยืดเยื้อจังบ่เยอะนะคะ0 3ล่าง เม็ดเดียวไปเลย อันจะได้แอดได้ขัน03บ่มาเพราะว่าเฮาก็บ่รู้คือกันว่าสูตรใดสิมาเนาะสูตรใดสิหลุด อันนี้เฮาบอกไปตามสูตรนะคะบอกไปตามสูตร03 01อีกบ่เฮ้ยสิ11นะคะ บอกว่าถือคือกันละเนาะพี่น้องเพราะว่าสูตรนี้มันชนสูตรนี้ก็ยังมีเลข0นี่พี่น้องสูตรที่เดินยาวๆเห็นบ่ค่ะ นะคะ สูตรที่เดินยาวๆก็มีเลข0อีกนะคะ เพราะฉะนั้น เว้าตามสูตรคือ0330เม็ดเดียวลางเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาได้8นาทีอีหลีพี่น้อง เอา3น้อยเขามาย้ำอีกจักน้อยก็นะ คือจัง สีคือๆนะคะ มันบ่ชัดเจนว่าหันแอดยานมันหลุดยานมันไป ฮานอย แอดว่างหากับ7มือนี่ น้องตา0กับ3เอาพี่น้องแคปเอาฮานอย นะคะ แล้วก็เลขติดบนล่างนี่ สูตรนี้ยังไม่มีวันหลุดเลยเนาะค่ะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะแคปเอากับสูตรแนวทางของเฮาเนาะค่ะ นะคะเอามือแรงเจอกันหลังลาวพัฒนาออกพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ